Hi สวัสดีจากแคนาดาจ้า วันนี้ปูนาจะพามาชมรอบๆเมือง Montreal กันค่ะ เมืองนี้เป็นเมืองที่คนจะชอบพูดภาษาฝรั่งเศส แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ สามารถพูดได้ทั้งสองภาษาเลยค่ะ นักท่องเที่ยวสามารถพูดภาษาอังกฤษแล้วก็สื่อสารกับคนที่นี่ได้นะคะ บ้านเมืองเขาสวยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นช่วงพระอาทิตย์ตกดินนะคะ จะมีช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์ค่ะ จะมีเรือสำราญเข้ามาจอดให้นักท่องเที่ยวลงเที่ยวชมเมืองได้นะคะ ผู้คนเข้ามาชมมากมายเลยค่ะ เป็นเมืองที่ติดแม่น้ำนะคะ ผู้คนมากมายหลากหลายหลั่งเข้ามาเที่ยวชมค่ะ เพราะว่าเป็นเมืองที่ติดแม่น้ำนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อันนี้ปูนาก็กำลังเดินชมนะคะ วันนี้เดินประมาณหนึ่งหมื่นเก้าเลยค่ะ อันนี้บรรยากาศเริ่มจะยามเย็นแล้วนะคะ ผู้คนก็หลั่งไหลกันมาปิกนิกมาชมพระอาทิตย์ตกดินที่ข้างแม่น้ำค่ะ จำไม่ได้ว่าแม่น้ำนี้เป็นชื่อว่าแม่น้ำอะไร
บรรยากาศ
ยามเย็นก็ดีเหมือนกันนะคะ ทำให้เรารู้สึกคิดถึงบ้านเลยค่ะ คิดถึงบ้านที่เมืองไทยเลยค่ะ คิดถึงแม่น้ำเจ้าพระยาที่กรุงเทพบ้านเราเลยนะคะ เหมือนเอเชียทีคบ้านเราเลยจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินในเมืองโอลด์ Montreal นะคะ ก็มาแวะปาร์ตี้ดื่มแอลกอฮอล์นิดนึงนะคะ กำลังสนุกเลยค่ะ ผับบ้านเขาไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ไม่ใหญ่เหมือนบ้านเรา ก็มีโชว์สาวๆสวยๆกันเลยค่ะ วันนี้ก็มีปาร์ตี้ดื่มกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ก่อนที่เราจะกลับบ้านกันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วก็กดหัวใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ